แคปธูปเลยครับ คนดูเป็นหมื่น เจ๊เจ๊เจ๊อย่าลืมนะพิมพ์สนใจแอดไลน์มาครับอ่ะ นี่ธูปปู่นะธูปปู่นะกินน้ำก่อน กินน้ำร้อนนะ หายใจออกแล้ว พรุ่งนี้ปังๆกันค่ะพรุ่งนี้มาหาอาจารย์นะถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ อาจารย์ผมขอปู่อยู่ตลอดแล้วผมไม่จำเป็นต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหรอก แค่ลูกศิษย์ผมถูกหวยทุกงวด ผมก็ดีใจแล้วถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนทุกคนก็รู้ว่า เวลาที่ผมให้หวยเข้าสามตัวลาวสามตัวนอยสามตัวผมจะป่วย พอป่วยปุ๊บผมบอกปู่เลยป่วยไม่เป็นไร ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนยิ่งกว่าดารา <laughs> นะครับขอแค่ลูกศิษย์ผมมีกินมีใช้พอนะครับ อ่ะพร้อมแคปธูปปู่ขอหัวใจด้วยครับห้างแตกค่ะน้องพี่เก๋ขอบคุณพี่เก๋ที่ไปรอ ใครแคปแล้วบอกว่าธูปปู่ขอบคุณธูปปู่ซื้อได้ทั้งออมสินและรัฐบาลไทยนะครับ ห้างแตกจริงพี่เก๋ เวทเกตว่าเยอะแล้วไปเจอพระรามสองนี่ สุดๆเลย ที่สำนักก็แตกพี่เก๋วันนี้คนเยอะมากที่สำนักคนเยอะผมอ่ะแทบจะหมดแรงเห็นเลขอะไรพิมพ์นี้คอมเมนต์ด้วยครับ อย่าเข้าห้องวีพิมพ์กันว่าสนใจมา วันนี้คนคงทักไม่เยอะอาจารย์รับสามร้อยคนนะครับ อ่ะ เห็นเลขอะไรครับคอมเมนต์ครับ มีเลขตรงกับที่อาจารย์พูดไปไหม แคปหน้าจอไว้ให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะขอขมากรรมกัน ตอนขอขมากรรมคนน่าจะเหลือสัก ห้าหกพันนะคิดว่านะ ส่วนมากได้หวยแล้วชอบออกไป <laughs> อ่ะผมจะแปลได้ คือไม่มีอะไรต้องแปล คือสามสองศูนย์ก็ สามสองศูนย์นั่นแหละ จะเป็นแปดก็ได้เออแปลเอาแล้วกัน เห็นอาจารย์พูดก่อนหน้านี้ไหม ส่งดาวแล้วหนึ่งร้อยดวงพี่นกขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคน วันนี้ดีใจคนดูเยอะ นะครับ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี ใครที่จะดูแล้วอยากไปพักผ่อนก็ออกไปได้เลยนะครับแต่ใครที่จะรอขอขมากรรมก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอขมากรรมกันกับองค์ปู่หรือว่าเอาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์เปิดรูปปู่ขออยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะอืม จะได้แบบ อ่ะพร้อมขอขมากรรมกันเลยอย่างธูปปู่คือไม่มีอะไรต้องแปลคือถ้าจะให้เล่น เรามีออมสิน เรามีห้าหกแปดชุดนั้นนะอย่าลืมนะรุ่นห้านะรุ่นห้าแล้วก็เลขธูปปู่ซื้อเลยสามสองศูนย์ก็สามสองสามศูนย์ สองศูนย์ไปกลับบนล่างเนี่ยใครจะกันเลขแปดไปเลขสามก็กันเอาใครไม่กันก็เล่นตัวตรงไปเลยสามสองสามศูนย์ศูนย์สองเนี่ยไอ้สามสอง สาม ศูนย์สองศูนย์เนี่ย สามตัวสามสองศูนย์ก็เล่นหกประตูเอามันจะได้ตรงไม่ต้องโต๊ด อ่ะมันจะได้ตรงเราไม่ต้องโต๊ด นะเนี่ยพี่พี่คนนี้แกแปลเลขก็คงเป็นแปดห้าศูนย์กับสามสองศูนย์ถูกต้องครับมันเลขเดียวกันนะแปลเลขเอางวดนี้อาจารย์ให้ตัวตรงอาจารย์เชื่อในปู่ว่าโอ้ยขนลุกพูดถึงปู่องค์ดำทีไรขนลุก หน่อยก็ได้แล้วสามตัว อ่า ลาวก็ได้แล้ว หวยไทยเนี่ยต้องได้สิ ใครไม่ทันอ่ะผมไล่ให้ใหม่เลยอ่ะแคปใหม่แคปใหม่ตั้งแต่ออมสินอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอขมากรรมเลยนะครับหนึ่ง สองสามอ่ะแคปนะผมจะนับไปเรื่อยๆถึงสิบสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ อ่ะชุดเต็มหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด สองกับห้าตัวเดียวกันถูกต้องครับเก้าสิบเนี่ยมันมี อยู่ในนี้เหมือนกัน บทขอขมากรรมเดี๋ยวผมลงให้ครับ อ่าธูป มันจะอั้นแล้วค่ะอาจารย์สามสองศูนย์ถ้ายังอั้นอยู่ก็ บอกมันหนีหลดบอกมันเศร้าขายเนี่ยพี่คนนี้แกแปลสามสองศูนย์แปดสองศูนย์แปดห้าศูนย์ถูกต้องครับถ้าแปล แปลคือได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนเอาไปเสี่ยงดูห้าบาทสิบบาทนะ สามสองศูนย์ค่อยๆซื้อร้อยเย้ <laughs> ฝันพญานาคสีเขียวพญานาคอ่ะเจ็ดเก้าซื้อไปเลยลูก ลูกพะนะโอ้ยไปเอิญเขาลูกอีกติดนิสัยนะขอโทษ <laughs> เดี๋ยวเจ๊เข้ามาใหม่แป๊บแป๊บไปใส่ละเจ๊ มาจะขอขมากรรมแล้วนะพร้อมหรือยังอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมลงครับสองเท่ากับเจ็ด อ่ะพยายามแปลโอ้ย เอฟ ซี ตัวยงยังอยู่ตัวนี้ ชื่อนี้อ่านว่า นิ้งนิ้งไหมอ่านว่าอะไรนินมีเคเคด้วย นิ้ง <laughs> อ่ะใครจะขอขมากรรมพิมพ์คำว่าพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมลงอาจารย์จะขอขมากรรม อย่าลืมไปฟังเพลงเทวดาเดินดินในเพจให้ด้วยนะไอใน YouTube ให้ด้วยนะครับ คืองวดนี้คือไม่มีอะไรจะต้องแปลมากสามสองศูนย์ก็สามสองสามศูนย์สองศูนย์ ถ้าอยากแปลจริงๆก็แปดสองศูนย์ แปดห้าศูนย์คือแปลได้แบบนี้สามห้าศูนย์อะไรประมาณนี้อ่ะแต่มันจะเยอะไปใครอยากซื้อเยอะอยากดักไว้ก็ค่อยไปดัก อย่าลืมชุดเลขพวกหลักห้าหกแปดของอาจารย์ในห้าหกแปด ห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้าอย่าไปลืมนะ คือสามตัวเราซื้อได้อยู่แล้วตัวละสิบบาทสิบบาทไม่หมดเยอะหรอกอืมเพราะเราซื้ออยู่แล้ว การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นนะครับ อาจารย์ทำเสื้อรุ่นใหม่ออกมาอยู่นะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นไวๆนี้ใครยังไม่มีเสื้ออาจารย์เมื่อเจออาจารย์นอตตี้ที่ไหนอาจารย์ทำสติกเกอร์ออกมา ห้าพัน ห้าพัน แผ่นเจออาจารย์ที่ไหนขอฟรีได้หรือมาขอฟรีที่สำนักได้สติกเกอร์น่ะแจกฟรีเอาไปติดรถได้นะครับติดรถทั่วประเทศไปเลยปลุกเสกเรียบร้อยนะ แต่ ห้าพัน แผ่นยังไม่ได้ปลุกเสกเพราะว่ายังยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวเสื้อรุ่นใหม่ก็จะเป็นเสื้อปู่องค์ดำ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับเป็นต้นแบบเฉยๆ นี่สีขาว ข้างหน้าข้างหลังนะเมื่อกี้นี่ข้างหลังสีดำ นะครับ <coughs> มาขอขมากรรมกัน ขอบคุณดาวอีกหนึ่งร้อยดวงนะครับพี่คีเนาะ พร้อมค่ะโอเคมา ใครอยากบูชาธูปปู่ก็พิมพ์คำว่าสนใจและแอดไลน์มาอยากบูชาปู่เวสสี่เก้าเก้าก็พิมพ์คำว่าสนใจมากำไรห้าเก้าเก้าก็แอดมานะครับได้เข้าห้องวันนี้แหละ ยายดูอยู่ค่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเปิดหารูปปู่ก่อนเอาปู่องค์ดำดีกว่า